สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ 8 นิ้วนะครับ ถ้ามือใหม่ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ ผมจะทำให้ดูครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ พอดีใช้สายคล้องคอครับ กับโทรศัพท์ นี่ครับ วิธีการใช้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ละเอียดหน่อย แล้วก็ทำช้าๆครับ บางคนลูกค้าบางคนเขาได้ไปเขา บางคนเขาไม่เข้าใจนี่นะครับ เดี๋ยวจะ เวลาดักขึ้นเสร็จนะครับ รัดพางให้มันสั้นๆนะครับ พันกับต้นไม้สั้นๆ ไม่ให้มีแรงกระชากนะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมเลิกทำสายคู่แล้วนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาครับ เนี่ย มันไปซ้ำกับเจ้าหนึ่ง นี่ครับ นี่บ่วง พอได้ไปเนี่ยนะครับ ทำเป็นบ่วงนี้นะครับ แล้วคล้องเนี่ย หน้าฝนประมาณ 4 วันค่อยไปดูก็ได้ครับ ไปดูบ่อยกลิ่นสาบคนมันจะอยู่ครับ เวลาดูบ่วงอย่าไปดูใกล้นะครับ นะครับ ดึงนะครับ จับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้แล้วก็ปล่อย ล็อกตัวนี้แน่นๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ เทครับ ขอบคุณครับผม